โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ FirstDerick Chanel กับผมเฟิร์สนะ ใน Minecraft กับ โปรเจกต์เออลืม <laughs> กับ โปรเจกต์ไอฮัน Minecraft Hunter นะครับผม ซึ่งตอนนี้อยู่กันใน part ที่สองแล้ว ก็จาก part แรกนะ ก็อัดวันเดียวกันนั่นแหละเพราะว่างไม่ใช่อะไรหรอก แต่ว่าโปรเจกต์นี้ผมยอมรับเลยว่าใช้เวลาตัดต่อนานกว่าโปรเจกต์อื่นๆนะครับผมใช้เวลาทำนานกว่า เพิ่งจะลงไปเมื่อกี้ด้วยซ้ำก็เลยมาอัดต่อ ก็อย่างที่เห็นนะว่า Sea Serpent อยู่นู่น แล้วก็ผมได้ craft อันนี้รอมาแล้วนะครับ ก็มันก็จะเป็นที่สร้างปืน นะครับ โดยที่ปืนส่วนใหญ่ที่ผมจะเล่นจะเป็น Assault Rifle นะครับผม ซึ่งใช้ อะไรเหล็ก ยี่สิบแปด ต้องดูด้วยว่าปืนมันใช้กระสุนอะไร stun scope นี่นะครับ มี scope ด้วย แล้วก็มีที่เก็บเสียงนะครับ ก็คือผมต้องใช้ อันนั้นยี่สิบสี่ก็คือผมว่าผมจะสร้างบ้านตรงนี้แหละ นะครับ เพราะ Sea Serpent ไม่อยู่แล้วไง มันไปอยู่บนนู้นแล้ว คือ Sea Serpent มันไปอยู่บนนู้นแล้วนะ มันก็เลยลงมากวนเราไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำ chisel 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 มีอยู่ทั้งหมด สามแบบนะครับ อันนี้ craft ได้ โอเค อันนี้ก็ craft ได้ มี auto chisel ด้วยนะครับผม อืม แต่เรายังไม่มี redstone โอเค ก็คือนี่ แล้วก็เหล็กใช่ไหม ซึ่งยังไม่มีเหล็กจ้า อ่า เผาเหล็กสัก อันหนึ่ง ไม่เอาเผาหมดเลยก็ได้ จะได้ สร้างบ้านเลย นะครับ แน่นอนว่าอยู่แถวนี้มันอันตรายแล้ว เพราะเดี๋ยว Sea Serpent มันเกิดได้เรื่อยๆ นะครับผม อืม สวยนะเนี่ย ที่ผมอยากได้จะเป็น brick tile พื้นเหรอ พื้นเอาเป็น brick tile ส่วนพวกเสาอะไรเดี๋ยวเอาไว้พวกนี้เอา มันสวยไง อ่า พื้นเอา brick tile ดีกว่า brick tile คือเวลาวางมันก็จะติดกันใช่ไหม มันก็จะไม่แบ่งบล็อก มันจะเป็นขอบเดียวกันเลย นะครับ ก็ผมก็จะสร้างใหญ่ๆหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดใช่ไหม เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ทำสิบสองงาน สิบสองคูณสิบสองคนไหม ตามนั้นแหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแล้วนะครับผม เจ็ดแล้ว เอาเบคไทมา เจ็ดแล้วนะ จำไว้นะ เจ็ดนะ แปด เก้า สิบ สิบละ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็เอานี่ขุดนะครับผม สิบสอง เราก็วางเรื่อยๆเลย แล้วก็สร้างตรงนี้ ชึบนะครับ ก็มาต่อกันเลย เฮ้ย จะบ้าตาย ชอบมีคนมาขัดตลอดเลยเวลาแคสเกมเนี่ย นะครับ ก็ช่างมัน วันนี้ก็ทั้งวันแล้วผมต้องมานั่งตัดต่อเอาเสียงรบกวนออกเนี่ย นะครับ อ่า ตอนนี้ของเราไม่พอ เอ้ย ได้อะไรมาเนี่ย Camel spider กับ scorpion นะครับผม ก็หวังว่าจะเห็นลูกเล่นใหม่ผมกันแล้วเนาะ ที่ว่าจะขึ้นข้อมูลสัตว์ตนนู้นตนนี้ อะไรอีกอะ Scarab Scarab beetle นะครับผม ก็เป็นนะ ไอเขาเรียกอะไรอะ แมลงปีกแข็งของอียิปต์นะครับผม พวกฝั่งอียิปต์เนาะ อ่า เดี๋ยวแป๊บนะ ผมขออนุญาตทำการไปขุด marble เพิ่มก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัดกันก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคนะ ก็ไปขุดมาแล้ว ได้มาทั้งหมดสองชุดนะครับผม ต่อไปก็ถมพื้นที่ จริงๆ น่าทำพิพิธภัณฑ์มากกว่านะเนี่ย เอ่อ ผมจะสร้างบ้านรอบนี้จะสร้างไปทางแนว ทางสไตล์พวกกรีกโบราณนะครับผม ตามนั้น ชึบ หวังว่ารอบนี้คงไม่มีใครโทรมาขัดแล้วล่ะ เพราะว่าผมปิดโทรศัพท์ไปแล้ว เอ่อ สวยเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขุดก่อน แบ่งไว้ สอง แล้วก็เอานี่มาทำเพิ่ม ทำแค่สิบหกอันพอ ผมจะอยากรู้ไงว่ามันจะเป็นไง แล้วอันนี้ก็จะเป็นทางเข้า ใช่ปะ เสร็จปุ๊บ สูงแค่นี้พอแล้ว ไม่ต้องสูงเยอะหรอก ขี้เกียจทำไม่ใช่ไหม โอเค <coughs> เสร็จปุ๊บผมจะทำกำแพงด้วย ลาย Marble Pillar กับ จะทำกำแพงด้วยลายไหนดิ อันนี้มันเสาหมดเลยที่มันเขียนอะ ที่ผมอยากทำใช่ไหม นี่นี่นี่ ใช้ลายนี่ เป็นกำแพง นี่เฮ้ย เฮ้า ไม่ได้แล้ว มันดันเป็นอย่างนี้ คือถ้าเกิดเราต่อขึ้น อ๋อ เฮ้ย น่าสนใจกว่านี้ก็ งั้นเอาเป็นว่าผมขุดไอ้พวกนี้ออกก่อน นะครับ เพราะมันน่าสนใจกว่า โอเค วางตรงนี้ วางนี้ แล้วผมก็วางนี้ เสร็จปุ๊บก็วางนี้ นะครับ ขุดไปเรื่อยๆ Sea Serpent ก็ยังนอนอยู่นู่นน่ะ คือมันเป็นงูทะเลก็จริง แต่ว่า คือมันเป็นงูก็จริงแหละ แต่ว่ามันเป็นงูทะเลใช่ไหมล่ะ แต่มันก็เรียกไงดี คือมันไม่สามารถที่จะ เลื้อยบนบกได้อะ Sea Serpent นะ อ่า กำแพงผมจะใช้อันนี้ จำได้ว่าของกรีกโบราณเขาจะเว้นไว้ ผมจะเว้นไว้แค่บล็อกเดียวพอ นะครับผม พอมาดูมันก็จะออก สวยๆหน่อยละมั้งนะ เอาจริงๆผมว่าผมจะเปลี่ยน นะ เอาเป็น Big Type ใส่ไป ตี เอาเป็น Big Type ทั้งหมดอะ เพราะมันจะได้เหมือนกันหมด นะครับ ก็เอานี่มา แล้วก็เปลี่ยนเป็น Big Type อะ เอาจริงๆมันถือแล้วตีได้นะครับผม อย่างที่ผมทำไปอะ อืม ถือแล้วตี อ่า <coughs> เตียงผมต้องสีดำแล้ว ผมเป็นคนชอบสีดำนะครับผม อ่า ต่อมาเราทำ Big Type ก่อน เตียงเรามันจะต้อง นะ เตียงเราอยู่นี่ใช่ปะล่ะ นั้นทะเลทราย ตอนนี้ที่ผมต้องทำคือต้องรีบ วางก่อน แล้วก็ทำตรงนี้ อย่างนี้ แล้วก็ทำเสาสี่ด้าน ทำตรงเตียงหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ เสร็จปุ๊บสิ่งที่ผมจะทำคือ สวยปะล่ะ ใช้ได้เนาะ นอนก่อนแล้วกัน Sea Serpent ก็ปล่อยมันอยู่ตรงนู้นไปนะครับผม อ่า ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้นาฬิกาในคอมจับเวลาแล้ว เพราะเดี๋ยวมีคนโทรมากวนอีก ไม่เอาละเหนื่อย นะครับ เพราะการตัดต่อมันไม่ได้ใช้เวลาแป๊บเดียว นะครับ ใช้เวลาเป็นชั่วโมง อ่า แต่ก่อนชั่วโมง ไม่ได้ลงในนั่นอีกแล้ว ถ้าลง Tinker เอ้า มีไม้ในตัวอยู่แล้วเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คือถ้าลง Tinker ใช่ไหม เวลา craft มันก็จะแบบฟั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 บเลย นะครับ อันนี้เอามา ถ้าพวกแมลงอะไรเก็บทั้งหมดเลย อ่า ผมจะเอาอันนี้ไปใส่ไว้ อย่างนี้ แล้วก็เอานี่วางนี่ เรียบร้อยก็สวยดีฮะ เก็บ ก็ตอนนี้ที่ได้มานะ ก็อย่างที่เห็น scarab นะครับ scorpion แล้วก็ camel spider นะครับ อ่า ที่อยากได้คือปืน ไรเฟิล Assault Rifle ยี่สิบแปด นะครับ ส่วนสีเหรอ ผมอยากได้สีดำ แต่ปลาหมึกมันหายหมดแล้วอะ หายหมดจริงๆ เนียนนะ เนียนก็เนียนเกิน ปลาหมึกกลับมาแน่ มันไม่ได้ เวอร์ชันนี้มันไม่ได้ว่ายน้ำแบบ ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบห้า นะครับผม ก็ต้องทำใจ ก็บ้านก็คงอีกนานกว่าจะเสร็จนะครับ เพราะแน่นอนเดี๋ยวผมไปทำหลังไมค์อยู่ที่อะ นี่เลยสีดำ เนี่ยออกมาแล้ว ได้แล้ว ปืนสีดำต่อไปที่ผมอยากได้คือ scope อยากได้แบบลองเลย โอ้ มีสองอัน อันนี้แปดใช่ไหม แล้วก็ทราย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช้ทรายหก นะครับ ส่วนกระสุนอ่ะ อันนี้เดี๋ยวไว้ว่ากัน มันแต่งได้ไงปืนอะ นี่ คลิกขวาเล็งแล้วก็คลิกซ้ายยิงนะครับ ก็จะเอาไปสู้กับนู่นอะ Sea Serpent อ่า ต่อไปภารกิจเราทำอะไร ไอ้บ้านเดี๋ยวผมไปทำที่หลัง ไปทำหลังไมค์เอา อ๋อใช่ผมอยากได้ไอ้ ใยแมงมุม อืม แต่ตอนนี้เดี๋ยวครับ ไอ้นั่นน่ะที่เล็งปืนอ่ะ Scope อืม แปดอันจำได้ มั้งนะ อันนี้ก็แปด อันนี้สอง ทำ scope มา ใช่ ใช่ กระจกใช้แค่สามเอง แล้วก็วิธีทำ scope นะครับ ก็คือ craft กับปืนนี้ เห็นไหมออกมาเป็นสีดำด้วย เพราะเราย้อมสีดำไว้ มันก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็เวลาเล็งก็อย่างนี้ แล้วก็ยิง เอา ต่อไปมาดูกระสุนนะครับ อันนี้ระเบิด อันนี้ของ shotgun ไรเฟิลรู้สึกจะใช้ Advanced นะครับ Advanced Armor ซึ่งเราจะต้องหา creeper ตัวหนึ่ง อ่า เดี๋ยวไปลงเหมืองกันดีกว่า และประเด็นคือไม่มีอาหารไง อ้ายยะ งั้นก็ช่วยไม่ได้ จะกินเลยมันกินเปล่าๆไม่ได้ดิ ไม่มีอาหารนะครับ ก็ไม่เป็นไร พอเราตายแล้วเกิดใหม่ได้ก็เดี๋ยวตายแล้วก็เกิดใหม่เอา เดี๋ยวลงไปด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ไปหาแมงมุมกัน เป็นเหล็ก ที่ผมต้องการตอนนี้คือพวกแมงมุมนะครับ ไม่ใช่ skeleton not today ไอ้หนู not today not today รอฉันมีดาบมังกรก่อน ถ้าผมมีดาบมังกรเมื่อไหร่มันจะเทพกว่านี้ และอีกอย่างตอนนี้ที่ได้มาธนูไม่จำเป็น เงา ฮึบกระโดดเก็บ จะตายแล้วเนี่ย อ่า ผมต้องทำทางขึ้นไป เพราะมันไม่มีแมงมุมไง นั่นแหละประเด็น คือตอนนี้ที่ผมต้องการคือแมงมุม เพราะอยากได้ใยแมงมุมนะครับ ตามสเต็ป ตอนนี้ขึ้นก่อน ขึ้นให้ได้ก่อนแมงมุมอะไรไว้ว่ากันทีหลัง เอ้า ใครให้วางตรงนั้นหรอก อันนี้ไม่เอา limestone ชึบ แล้วก็วางนี้ขึ้น อู้เหล็ก ดีดีดี เข้าไปขึ้นบนนี้ ตอนนี้ที่ต้องการคือใยแมงมุมกับ gunpowder นะครับผม ต้องการแค่สองอย่าง ซึ่งตอนนี้อาหารเราก็ร่อยหรอแล้ว อาหารจะหมดแล้วเนี่ย แล้วดูหัวใจดิ ประเด็นคือแถวนี้ไม่มีไก่ไม่มีวัวอะไรให้กินเลยนะ กดนี่มา เอาถ่านมาด้วย ได้มาสามสิบสามอัน เสียงน้ำ น้ำจากตรงนี้ มันก็มีน้ำแหละ แต่ก็ไม่ใช่อย่างที่ต้องการปะ ที่ต้องการคือใยแมงมุมกับ creeper จ้า ใยแมงมุมกับ creeper อยู่ไหนวะ ไม่มีอ่ะ หิวก็หิว อยากได้ของก็อยากได้ ตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย เหลืออีกสิบสี่นะครับ ก็ช่วงนี้อัดอัดไม่ครบ เพราะว่าชอบมีเสียงรบกวนนะครับผม ทางบ้านเขาแต่งนู่นแต่งนี่มันก็เลยมีเสียงรบกวนบ่อย นะครับ ก็ขออภัย ที่อัดไม่เท่าเวลาที่บอกไว้นะครับผม ก็จะพยายาม ทำให้มันเท่าเวลาที่กำหนดให้ได้ นะครับ ซึ่งถ้าเราไปยุ่งกับไอเนี่ยตอนเนี้ย มีสิทธิ์ได้โดนงาบแน่นอน และไม่ใช่โดนงาบธรรมดานะ เผลอๆมันว่ายกลับน้ำไปพังบ้านเราด้วย เพราะฉะนั้นผมจะปล่อยให้มันนอนอยู่เงี้ยแหละ อันนี้มันเป็นสีเขียวนะ อย่ามองว่าเป็นสีน้ำเงินหรือฟ้าแล้วกัน เพราะอันนี้เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ไอ้ ที่บอกลูกเล่นใหม่ที่ทุกคนน่าจะเห็นแล้ว อุ๊ย ของดีนะเนี่ย อยากรู้ใช่ไหมครับว่าคืออะไร รังปวกครับ เรามีของกินแล้วท่านผู้ชม มันจะเป็นรังปวกนะ ซึ่งเราสามารถเอาไป ทำฟาร์มปวกไว้กินได้ ถ้าถามว่าพี่ทำไมพี่รู้อ่ะ อ๋อ ผมเคยเล่น mod พวกนี้มาหมดแล้ว ก็เคยบอกไปใน part ที่แล้ว ก็คือ part แรกแล้วนะครับผม <coughs> เราจะได้ตัวอ่อนมานะ เห็นไหม Farming Bug Achievement ขึ้นแล้ว กินน้ำก่อน นะครับ ก็ถ้าเห็นผมเงียบก็คือกินน้ำ เนาะ ก็คือเราต้องใช้ตัวอ่อนนะครับ เพื่อที่จะไปทำฟาร์ม ส่วนในตัวเต็มวัยเนี่ยเห็นไหม ground termite ก็คือปลวกบนพื้นน่ะเนาะ ซึ่งก็กินไม้เหมือนกัน ได้มาทั้งหมด ห้าสิบสอง ตัวนะครับผม ต่อไปก็ add ชื่อ mod edible bug นะครับผมก็จะมีนี่ ที่ทอดแมลงกับนี่ ซึ่งเราต้องมีทองกับ redstone ก่อนนะครับ ถึงจะทำฟาร์ม ในพวกนี้ได้ อ่า ภารกิจต่อไปคือหาใยแมงมุม ใช่ไหม ซึ่งตอนนี้เราอยู่ทะเลทราย อ๋อ ก็รังปลวกหาได้เยอะนะครับ ก็คือมันไม่ได้แบบหายากอะ่ะ เห็นไหมเนี่ยก็เจออีกแล้ว หาง่ายกว่ารังผึ้งแล้วกัน ถึงดวงผมจะหารังผึ้งเจอบ่อยครับ อ่า แล้วก็ใช้อุปกรณ์ไหนมันก็ขุดช้าเหมือนเดิมนะครับผม บอกไปเลยใช้อุปกรณ์ไหนก็ขุดช้าเหมือนเดิม อ่า แล้วถามว่าทำไมผมถึงมาขุด ผมต้องการตัวอ่อนเอาไปทำฟาร์มนะครับ ซึ่งฟาร์มครั้งหนึ่งใช่ไหม ถ้าออกมาก็จะรังใหญ่เท่ากับรังที่เรามาขุดอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วพอเราเก็บปุ๊บเราก็เอาตัวอ่อนยัดใส่เครื่องได้เลย แล้วมันก็จะทำต่อ นะครับ ซึ่งต้องมีดินด้วยรู้สึก เท่าที่จำได้นะ โอเค หมดละ ได้มาเยอะมากเลยของกินเนี่ย เอ้า แล้วจะออกไงอะ อะไรอะ บาสกานา ทุกคนเห็นเหมือนผมใช่ไหม ตอนแรกผมคิดว่าหนอนนั่นน่ะ ตอนแรกผมคิดว่าหนอน บอกตรง คิดว่าหนอน เฮ้ย อันนั้นค้างคาว แปลว่าตรงนั้นมีถ้ำ สะดุ้งแอะ ตอนแรกอะผมคิดว่าหนอน แต่พอดูไป เอ้ย ทำไมหนอนอะไร โอ้โห ตัวเบ้อเริ่มเลย ไม่ใช่หนอนแล้ว อะไรเงี้ย ที่แท้ Sea Serpent สีแดงด้วย และถามว่า Sea Serpent ทำอะไรได้นะครับ ฆ่าแล้วจะได้กะโหลกมาประดับในคอลเลกชันของเรา ซึ่งจะเป็นตัวไว้สำหรับจบซีรีส์ นะครับ แล้วก็ทำชุดเกราะได้ มีเขี้ยวเอาไปทำอาวุธนะครับ ก็คือทำตีศูนย์ทำ ลูกธนูเกราะก็ นั่นแหละ เอามาทำชุดเกราะนะครับ ดำน้ำได้ แต่ว่าต้องใช้คราฟคู่กับพวกไซเรน นะครับผม อ่า ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใยแมงมุมสักที นะครับ กี่นาทีแล้วเนี่ย เหลืออีกสิบนาทีเนาะ อ่า เอาเป็นว่าตอนนี้นอน อาวุธเราก็จะพังแล้วนะ คืออุปกรณ์ผมก็จะพังแล้ว แต่ทีนี้ประเด็นคือเรามีเหล็กกับไม้เยอะ ผมก็เลยไม่ห่วง อ่า ขอสักหก แล้วก็เอามาทำ stick ให้หมด ขอสักหก เอามาทำ stick ให้หมด โจ โจ อ่า ทำขวานไว้ด้วย ทำ ที่ขุด แล้วไอ้พวกนี้ก็เก็บ นี่เราได้มาสิบ แปลว่าเราต้องไปหา ทองไงล่ะ กับ redstone นะครับ ซึ่ง redstone ก็หาได้จากแม่มด ซึ่งผมจะไม่ซ้ำรอยเดิมแบบ Minecraft Hardcore แน่นอน เพราะนี่ไม่ใช่ Minecraft Hardcore ถ้าเป็น Minecraft Hardcore เหรอ ซ้ำรอยเดิมคือยังไง ไปหา Nether Wart ด้วยการฆ่าแม่มด แต่เจอ skeleton ห้าตัว ฆ่าไปสี่ แล้วก็ skeleton ตัวที่ห้ายิงตายอะไรเงี้ยแมวละ เข็ด เข็ดไปตลอดในงานนี้ ก็บอกก่อนนะครับ นี่อยู่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง นะครับ ส่วนวิธีลง mod ผมสอนไปหมดแล้ว ก็ไปค้นดูได้ อุ๊ย มีไก่ มีแกะด้วย มีหมูด้วยเสียง แต่ผมจะไม่ฆ่าพวกมันหรอก นะครับ นี่มันป่าไม้ birch ล้วนๆเลยปะเนี่ย มีวัวด้วย อ่า ถามว่าฆ่าไหม อู้ลาวา ถามว่าฆ่าไหม ไม่อะ ผมจะไม่ฆ่าพวกนี้กิน นะครับ ในช่วงนี้ มันไม้ birch หมดเลยปะ โอ้โห มีแต่ birch มีแต่ป่าไม้ birch เหรอเนี่ย อ่า ที่ผมวิ่งมา คือผมวิ่งมาสำรวจเนาะ อ๋อ แล้วก็เราไม่ต้องทำแผนที่แล้วนะ แบบ Minecraft Hardcore ไม่ต้องแล้ว เพราะว่า เรามี Journey Map ก็คือแผนที่อยู่แล้วนะครับผม ซึ่งด้านหน้าจะเป็น Dark Oak ซึ่ง Dark Oak มีอะไร มี Pixie ครับ ถามว่า Pixie คืออะไรก็นางฟ้านะครับ ก็จะเป็นพวกภูตเนาะ ซึ่งถามว่ามีภัยเป็นอันตรายต่อเราไหม ไม่ แต่ข้อเสียคือ มันขโมยของเราได้ครับผม ซึ่งแน่นอนว่า Dark Oak ก็ต้องมีทุ่งหญ้าบ้างเนี่ย อ่า แล้วก็มันจะแบ่งออกเนาะว่าสัตว์ประหลาดอยู่ไหนอะไรยังไงบ้าง ซึ่งพวกมังกร มังกรมันจะอยู่ทุกที่แหละ จริงๆอะ โดยที่ที่ที่มังกรอยู่ก็จะมีสมบัติอย่างพวกทอง เออ หาทองจากมังกร แต่ไม่มี redstone ให้นะ ซึ่งรังมังกรมันจะเด่นมากใน แผนที่นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ผมเห็นคือ อะไรอยู่ด้านหน้านะ เนี่ย ฝั่งนู้นนะ ผมเห็นสิ่งไม่ชอบมาพากล กำลังอยู่ด้านหน้าแล้วไฟมันลุก มันแปลกๆไหมนะ นี่ไง pixie นี่นะครับ pixie อ่า วิธีจับใช่ไหม พี่ จี ดับเบิลยู พันน่าจะเคยเล่นอยู่ จำได้ว่ามอนนี้พี่ จี ดับเบิลยู พันเคยเล่นแล้วนะครับผม ก็ต้องใช้จา ซึ่งจาก็คือขวดโหลในการจับนะครับ ซึ่งผมจะปล่อยไว้งี้แหละ อ่า เราวาร์ปได้นะ เนี่ยหมู่บ้านพิกซี่เห็นไหม เห็นไหมมันจะเป็นบ้านเล็กๆนะครับ ผมก็จะตั้งไว้ว่า Pixie Village Village นะครับ ก็คือ Village ก็คือหมู่บ้าน ซึ่งผมจะออฟไว้ เพราะอะไรเหรอ เวลามันมีแสงมันน่ารำคาญ อ่า Dark Oak จะมี Pixie นะครับ มังกรจะมีทุกที่ เฮ้ย เฮ้ย ของจองนะ Dark Oak จะมี Pixie มังกรจะมีทุกที่นะครับ Sea Serpent จะมีอยู่ในทะเล คอก คอก คัตไทชนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ สวรรค์หน้า Cyclops ก็จะมีอยู่ ในพวกป่าเป็นถ้ำของมันโดยเฉพาะ อ่า อะไรอะ Hippogriff จะมีอยู่ พวกภูเขาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนในป่า swampland หรือบึงก็จะมี Hydra กับ ไอ้ Stymphalian Bird นะครับผม มันมีอีกอะไอ้พวกเมดูซ่าอะไรมันจะอยู่ในถ้ำของมันนะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ แต่เดี๋ยวผมเช็คเวลาก่อนเลยอีกห้านาที ผมจะพยายามนั่นให้ได้ เอ้ยเจอรังมังกร เอาไม่ใช่ ไอ้นั่นไฟมันเผา ไฟมันเผาอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรครับ ลาวา มันเผาป่า ก็ตกใจนึกว่ารังมังกร แล้วประเด็นคือเราว่ายน้ำยาก จำได้ว่ามีฮิปโปแคมปัสด้วยนะครับ ฮิปโปแคมปัสก็จะเป็นขนมเคลือบช็อกโกแลตจุ้ย อันนั้นมันแคมปัส ที่มันแจกการ์ดของเล่นนะ <laughs> ชอบซื้อมาสะสมนะครับผม อืม ก็อันนี้เราจะอยู่ที่บึงนะครับ ผมก็จะตั้งไว้ เออ ยังดีกว่า ยัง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 ไปตั้งตรงนู้นดีกว่าเพราะขี้เกียจว่ายน้ำไม่ใช่แล้ว อันนั้นไฟจากลาวาแล้วไป ก็คือ ฮิปโปแคมปัสก็จะเป็นม้านะครับ ที่เพอร์ซี่แจ็คสันเคยขี่สำหรับใครที่เคยดูเนาะ ภาคไหนเนี่ยอะไรจำไม่ได้ รู้สึกจะภาค สองมั้ง อืม เพอร์ซี่แจ็คสันกับอสูรกายแห่งท้องทะเลหรืออะไรเนี่ย จำไม่ได้นะครับ Swampland ก็ข้อดีคือเราสามารถ warp ได้นะครับ กด M ขึ้นมานี่เห็นไหม teleport ได้ นะครับ ก็จะได้ย่นเวลาด้วย ขี้เกียจมาเดินไกลไม่ใช่อะไรหรอก เดินแล้วมันเหนื่อย อ่า ก็จะมี Hydra อย่างที่ผมบอกเนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็น เขาบอกว่าโอกาสจะเจอ Hydra มันน้อยมากนะครับ และพวกสัตว์ประหลาดไอตัว monster อย่างพวกมังกรอะไรเงี้ย ในแผนที่เราอะ ตัวที่เป็นศัตรูมันจะขึ้นสีแดงเข้ามา แล้วตัวที่เป็นมิตรจะขึ้นสี ขาว พวก เอ็น พี ซี จะขึ้นสีเขียว แต่ว่าพวกมังกรอะไรพวกนี้ที่เป็นศัตรูเราก็จะขึ้นสีขาวแบบสัตว์ต่างๆนะครับ เพราะมันเลี้ยงได้ไง คือ มังกรเราเลี้ยงได้นะครับ อุ้ย ดงไก่ ดง ดงไก่ก็เสร็จโจดิ ดง ดงไก่ ดงไก่เสร็จโจ เสร็จโจดิ ดงไก่เหรอ หิวไก่อะอยากกิน เค เอฟ ซี ครับ บอนชอนอย่างเงี้ย เค เอฟ ซี เงี้ย อืม เอาไปใส่เบอร์เกอร์ก็อร่อยนะ อ๋อ ผมบอกก่อนนะว่ามีเบอร์เกอร์ด้วยนะครับ mod นี้ mod ไอ้นั่น mod ในปลา มีเบอร์เกอร์ด้วย แต่เป็นเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ปลาวาฬนะ เอ่อ ก็ตอนนี้เรายังไม่มีแมงมุมก็เลยยัง จับตัวอะไร เอ้ย จับทุยตกปลาไม่ได้นะครับผม ต้องมีแมงมุมอะถ้ามีแมงมุมแล้วก็นั่นได้เลยตกปลาได้เลย นะครับ ก็ถามว่า แมลงเนี่ยมีแค่ในต้นไม้กับในทรายเหรอ ไม่ครับ มีในดินด้วย เดี๋ยวผมให้ดู ปลวกก็อย่างที่เห็นนะฮะ แล้วก็มีพวก ในต้นไม้นะครับ ซึ่งมันจะสูง แล้วก็มีในดินด้วยนะครับ ในทรายก็มี นี่ไง drop มาแล้ว cricket จิ้งหรีดนะครับผม ผมจะไม่ขุดเยอะหรอก เพราะอะไรเหรอ ถ้าได้ปุ๊บ เห็นไอ้ลูกเล่นใหม่แล้วเนาะ ผมขอเรียก info แล้วกัน มันก็ต้องมานั่งทำ info เพิ่มนะครับ อุ้ย หมาเกือบบอกกระต่ายแล้วมันละ cricket cricket จิ้งหรีดเต็มเลย ดีนะไม่มีเสียง อ่า ก็เอาเป็นว่า สำหรับ Minecraft ใน part นี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดตามกันด้วยนะ อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยล่ะ ก็ สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปปิดที่บ้าน นะครับ ก็ save ก่อน save หันหน้าทางนี้ด้วย home ผมจะ save home เป็นสีแดงเสมอ นะครับ เพราะผมชอบสีแดง save สีดำแล้วมันแปลกๆ มันมองไม่ค่อยเห็น นะครับ ก็โอเค ก็จบไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ